ต่อยมวยเปล่าต่อยมวยเปล่าเราอะ
ตายจังวะคิงเรา
ต่อยต่อยเปล่าต่อยเปล่า อเลนเอาน้องเข้าไปเดี๋ยวเราน้องเขากำหมัดแล้วเลยอยากซัดหน้า
โอ้ได้เลย โอ้จ้าชาตินี้เออเต็มหน้า
ใจเย็น ใจเย็นพี่
โอ้ลุกใหม่
กระทิงน้อยโดนอีกแล้วนะจากกระทิงโดนอีกแล้วจากกระทิงโดนอีกแล้วนะจากกระทิงน้อย
วายโดนเราวา
โอ้แล้วก็ลุกใหม่
ย ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ
ไปใครมาเป็นคิงหน่อยแล้วใครมาเป็นคิงหน่อย
เล่นไป
ผมเองครับผมเองครับ
แล้ว
ผมจะไป support ให้บ้างครับ
อ๋อได้ครับได้ครับบอกเลยถ้าอยากได้ เกมตึงบอกน้อง
สวัสดีต้อนรับทุกคนเลยนะฮะ คนน่ารักที่ผ่านเข้ามาแล้วนะครับ
ผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลยไม่เคยกลับมาอีก
เออเศร้าอ่ะอยากพูดความจริงได้ปะ
อะไรอเลนคิดว่าสูงมากเหรอเอ้าเฮ้ยออกไปได้ไงอะพี่ยังเดินออกไปไม่ได้เลยเฮ้ย
พี่ใหญ่
เฮ้ย
แล้วไฟฉายของข้าจะนำทางพวกเจ้าเองนะ
เดี๋ยวตาต้น ตาต้น
ไอ
ใช่เหรอวะ
อะไร
ใช่เหรอวะ
จริงโอ้โห
ถามจริง
ให้ฟอร์เวิร์ดแล้วกัน มันหมดเร็วนี่หว่าแต่ก็เล่นเล่นนะอยากรู้
เฮ้ยเดี๋ยวกวางอุ้ย ไม่เอา
โนเขาจะมาดึงพี่ดาอีฟของเรานะครับ
เขาจะมาดึงเราอะ
ไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
อืม
เจ้าต้องโดนจริงแน่ๆเลยอาเลน
นี่
เจ้าต้องรองรับกระสุนและดินปืน
น้อง
ข้าต้องโดนดูดแน่ๆอย่าลืมเอาตัวทองไป
เออ
เออ
นะครับ
เด้เด้เด้
ตั้งค่าเสียงไปแบบนี้ยังไงไม่รู้ว่าพี่ไม่ได้ตั้งอะไรเลยครับ
ของจริงต้องแพ้
มันดังมันเองอ่ะ
อย่าไปหยองเพราะเราไม่ใช่หมูพี่รันไม่ได้กล่าวไว้ <laughs> นอนจมกองซูกัสแล้วมั้งน่ะ
เออ
ลงจมกองเบคอน
กินจนฟันผุไงจนต้องไปหาหมอฟันเนี่ย
เออใช่ใช่ เนี่ยพี่เบิร์ดก็ไป spoil เด็กเนี่ยส่งซูกัสให้นาง
เออ ฟันผุเลยเนี่ยโอ้ไม่น่าเลย
โอ้ก็ดังทัวร์ซะขนาดนั้น
ฝันกันเถอะเรา
ผมเก็บรอยเท้าก่อน
คิงอยู่แถวๆหน้าประตูโรงงานครับ
ครับ
เราจะวิ่งไปโซนนู้นแหละ
ผมเดินสวนไปนะครับกวางกำลังเดินมา
ฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยฝั่งนู้นเลยประตูโรงงาน
กำลังวิ่งไปครับโอ้ไปกันเป็นกลุ่มเลยใช่ปะน่ะ
กวางวิ่งมาตรงกลางแล้วครับ
ใช่ใช่
เป็นกลุ่มเป็นก้อนเขาอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้นี่เราอยู่ในทีมเดียวกันเลยนะครับเนี่ยพี่
กวางไปโรงงานแล้วนะครับผมเดินสวนมาแล้ว
เข้ามาแล้ว
ตึกตักหัวใจเต้นแรง
หน้าแดง
กวางน้อย
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
ทุกที
กวางน้อยอุดอุด
ก็รอดึงนะครับ
ทำไมกวางร้องอุด
กวางหรือหมูมัน
<laughs>
นี่แหละครับอูดอูดนี่แหละครับ
อ่า โดนไปหนึ่งไม
เออ้ เออ เขาว่าข้างหลังจะไล่เรานะ
สู้เขานะเจ้ากระทิง
เขามาไล่กระทิงทำไมไม่ไปไล่คิงล่ะครับ
อะไรก็ไม่รู้อะครับ
เออ
ผมงงเบยเขาเห็นคิงแล้วครับเขาได้300จากเราแล้วเขาก็ไปปะโถ
ไปแล้วอ่ะไปแล้ว
อ้าวได้แล้วเหรอเมื่อกี้
เอ้ยเขามา
ใช่มันไม่ไล่แล้วมันก็ไป
ส่องแล้วได้300 แล้ว ไล่ก็ได้แล้ว
จริงเหรอนึกว่าต้องตีก่อนถึงจะขึ้น
คิงเอาอะไรปะ
เอาครับด่วนครับเป็นกวางก็ต้องแบบสำเนียกตัวเองหน่อยว่าจะโดนดึง
เงิน เอาซื้อ What the fuck
<laughs> อ้าว
ผมซื้อน้ำยาเติมเลือดมาผม
อ่ะ
เขามา
ขอโทษ
ไป 1,400 ก่อนคิง
หาผมแล้วเนี่ย
โยนไปแล้วคิง
เดี๋ยวผมหาเงินให้นะ รอแป๊บผมรู้ว่าคุณปลอดภัย
วายดึงไม่โดนตะโกนแตก
โอ้โหสวยจับ
ดีครับทำดีครับทำดีครับแอลเลนทำได้ดีมากครับ
เอาคะแนนก่อนดีกว่าน้องน้องว่าไม่น่าโอเค
เดี๋ยวหาตังค์ให้เพิ่งส่งให้คิงไปเมื่อกี้เราแปะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับครับครับ
คิงบอกว่าผมจุกกันทั้งวันนะครับ
เอ
<laughs> จริงเหรอครับ
ตาพิเศษไหนบอกข้าสิว่าคิงอยู่ตรงไหน
ไอ้คิงอยู่นี่คิงอยู่นี่บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็ก
มา กำลังว่าไป
คิงเข้าบ้านเล็กคิวเข้าบ้านเล็ก
ไงจะแม่หนูน้อย
สวยครับ
เขาเรียกเขากินยาอะไรเหรอ
เออ
อ้าว อ้าว
โอ้ยโดนยิง
แล้วกวางหายไปไหนวะ
เดี๋ยวมาเก็บเลือดมาเดี๋ยวมาเอาเลือดสามไม้แล้วเดี๋ยวเอาไปให้ก็ได้
เอามาเอามา
เผื่อได้ใช้ด่ะเวลาโดนน่ะ
ผมอยู่โรงงานน่ะหน้าโรงงาน
โอเคผมไปน่ะ
ประตู หน้าโรงงาน
ได้เบย
อ๋อใช้นาฬิกา
เป็นคิงที่ปั่นนัวมากงงนะ
ว่าอยู่นาฬิกา
<laughs> กวางหายไปไหนวะ
เอ๊ะเจ้ากวางน้อย
มันไล่เราเนี่ย
ตีฉันขนาดตีฉันหน่อยนะโอ้ยฉันเจ็บนะฉันเจ็บนะ
เอาเลือดไป
ขอบคุณครับเฮ้ยทำไมมีปืนด้วยวะ
เดี๋ยวมันเดินไปแล้วเดี๋ยวมันเดินไปแล้วเดี๋ยว
ครับครับ ครับครับ
เอาเผื่อไว้อะนะ
ฝากดูแลถุงมือ
เข้ามาเด็
โอเค
ค่ะด้วย
ได้เลยข้าจะเก็บ
อืม
ฉันรวย
ไว้อย่างดีเลยท่านราชา
ของเขาให้ดีเอ้ยตีอะไรเฮ้ยรีบเหรอรีบไม่ตีแต่เมื่อวาน
ใช่ เออมันไม่ตีแต่เมื่อวานนะคนเรา
โอ้
โอเค
เอ อเฮ้ยกวางคือแบบหายจัด <laughs> ผมนอนรอได้ไหมเนี่ย
มันไล่ผมอยู่นะครับ
นอนรอแล้วเหรอราชาโอ้
รอแล้ว ค่ะ
ไล่ผม
my god
เบื่อเหลือเกิน
อยู่กวางเนี่ย
ราชาบอกสบายมาก
โอ้
เมื่อคืนมีคนไปว่าป๊าป๊าควีนไก่ด้วยในเพจไอเดีย
ย
ผมไม่ได้ไปไก่ที่อะไร
อย่าให้รู้นะว่าใคร อย่าให้รู้นะ
นะอย่าให้รู้ใช่ไหม โอ้ อย่าให้รู้นะอย่าให้
แต่ต้อง 99 ไว้ก่อนนะ99ไว้ก่อน
มาแล้วเด้อ
เนี่ยผมนอนรออยู่เนี่ยผมชกมวยรอแล้วเนี่ย
ได้เลย เขายืนนิ่งแล้วเนี่ย
ไล่ผมอยู่เนี่ยมันไล่ผมอยู่เนี่ย
แล้วทิวไปพี่เข้าไปป่าแล้วไม่รู้เข้าไปทำไมน่ะ
ได้ครับเดี๋ยวส่งนกให้แอลเลนก่อนนะ
<laughs> ผมไม่มีอะไรทำจริงจังอ่ะ
แอลเลนไป หากวาง
ครับ
เอ้าชิบหายมันดึงชิบหาย
บอกแล้วครับเกมตึงอ้าวห้อง
แล้ว
ผมน่ะ
วีจัดสี่รออะไร
แล้วเขาไม่มาตามคิงน้องงงมาก
เงินฉันมากมาย นี่ไงเขาตามผมอยู่นี่ไง
ผมหิวให้ครับข้างหลังครับ
ตามกินแล้วขอบคุณครับเขาไปตามกินแล้วพี่โต้ง
อะไรนะพี่โต้ง
เบย
ใช่พี่โต้ง
โอ้พี่โต้ง พี่โต้งทูพีนะครับร้อน
โอ้กดกลับก็บ้าแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมีคนใช้น้ำหอมว่ะ ให้เขาตีหน่อยไปสงสารเขา
ไม่เอา
เออ
เขาเป็นแค่กวางน้อยดอยหมึงนะ
ไม่ให้หรอก อย่ามาทรงพระสูนคิงไปไกลๆเลย
คุณก็ทำร้ายเขา
ภาษาอีสานวลคำ ซูนคิง ซูนคิงมาจากคำว่า ซูนที่แปลว่าสัมผัส และคิงที่แปลว่าร่างกาย ผสมกันจนได้คำว่าซูนคิง แปลว่าอย่ามาแตะต้องตัว และดิฉันขอจบรายการอย่างโดยไวขอบพระใจ
เขาแค่พาแพนต้าแซนต้าเอาของขวัญมาให้เฉย
เซนตา
ทำไมคุณเด๋อหนีเขาล่ะครับ
ไม่เอาอ่ะผมไม่ชอบกวาง
เด๋อไม่ อ่อนโยน คุณเด๋อไม่อ่อนโยนเลยครับดูสิครับเขายังดึงสิ่งของอยู่เลยอะครับ
ผมไม่อ่อนโยน ผมไม่อ่อนโยน
ใช่ครับคุณเด๋อ
ใครอยากอ่อนโยน
เฮ้ย
ตีใครครับ
ก็อ่อนไป
นี่คุณโกรธอะไรผมวะเนี่ยฮะตีผมอย่างเดียวเลย
โอ้ผมกลัวตีดอกไม้ด้วยนะครับบ้าเอ้ย
แล้วเหรอฮะ
ทางนู้นเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ได้อยู่ครับเฟสแรกไปแล้วครับคุณคิง
ทางนี้สบายสบายผมโอ้ยไอ้คิงอยู่นี่ดีกว่าชวนคิงทางนู้นต่อย
เอ้า
โอ้ย
มวยดีกว่า
อยู่มาดึงผมเฉยผมแค่ยืน
ต่อยมวยกันเปล่า เอ๊ะ
เออ
มองได้เฉยปะโถเอ้ย
เอ้ยนายน่ะต่อยมวยกันเปล่าเอ้ยอะไรอย่าเพิ่งหยิบอะไรอย่าเพิ่งหยิบพี่ชวนเขาต่อยมวยก่อน
ทำร้ายกันด้วยเราต้องทำร้ายกันด้วยนะ
ต่อยมวยเปล่าต่อยมวยเปล่าเรา
สบายจังวะคิงเรา
ต่อยต่อยเปล่าต่อยเปล่า
อ่ามีตรงนี้ใช่ไหม
ยืนรอรีบ
เอ้ยต่อยต่อยต่อย
คุณไม่ไปไล่คิงผมมาเนี่ยคุณครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
วันนี้คุณจะชนะไหมครับเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
คุณมาไล่อะไรพวกผมครับเนี่ยพวกผมเป็นแค่ไพร่โอ้บ้าเอ้ย
อะไรเอา น้องเข้าไปเดี๋ยวเราน้องเขากำหมัดแล้วเลยอยากซัดหน้า
โอ้ชาตินี้เออเต็มหน้า
ใจเย็น ใจเย็นพี่
โอ้ลุกใหม่
กระทิงน้อยโดนอีกแล้วนะจากกระทิงอีกแล้วจากกระทิงโดนอีกแล้วนะจากกระทิงน้อย
วายโดนเราวา
โอ้ผมก็ลุกมา
ย อยากซัดหน้าแล้วบอกกำหมัดแล้วกำหมัดแล้วอยากซัดหน้า
โอ้ฝั่งนั้นล้มหมดแล้วนี่ว่าปะโท
โอ้แล้วไอ้
มันเป็นแผน นะ
เขาไปช่วยเพื่อนเขาแล้วเขาไปช่วยเพื่อนเขาแล้ว
การเดินมาเก็บน้ำหอมไม่ใช่เก็บแม่เหล็กของแก
He's a plan.
เขาดึงใครอ่ะ
Right right
ยิงเป็นไงอ่ะ
อ่ะสบายดีครับ
อ๋อโอ้ย้อนแบบหล่อเท่
คิงสบายดีมีตังใช้ครับ
ย้อนแบบหล่อเท่ ไปแล้วแม่จบยังเนี่ย
ผมมาเก็บปลอกแขน
มาช่วยได้ไหมน่ะอะไรโอ้โหจะได้
เขาช่วยได้ เขาสามารถ
บายบายเอาตามไปเด้อ
ปลอกแขนผมอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่
4,000
อยู่ที่เดิมแล้วนะเขาหลง
โอ้อยู่ที่เดิม
เขาหลงแล้วเด้อ
ข้าวไม่หลง
เนี่ยคิงก็อยู่นี่นะคิงก็อ่ยู่นี่นะเนี่ยสาม
อยู
ไม่ดึงดึง
แผ่นนี่
ดึงไม่โดนดึงติดด้วย
ไม่โดน ดึงผ่านหน้าต่าง
ใจมันเกเรอะครับ
เดี๋ยวตะโกนสวัสดีครับ
เอาตายแล้วอะครับโอ
เอาตายแล้วเหรอ
้ โอ้ยไม่โดนกำแพงเฮ้ยเขาหลุดเขาหลุด
เข้าใจ
เดี๋ยวว่าจะแตกเครือกันก่อนนะ
หลอกให้ตายใจแล้วฉันมีเกาะทองแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ยาวสวยๆไป
พี่มีเกาะทองกับ
เขาทองหนองน้องตายซะแล้ว
แล้ว อืม
เอาอย่างวะเอ้ย
ที่ผมเพิ่งจะได้ใช้
กวางมาต่อยกันไปไหนต่อยมวยกันดีกว่ามาต่อยมวย
โอ้โหแล้วพี่หยุด เรียบร้อย <chuckles>
เรียบร้อย
ปางเขาตีเอาตังค์แสดงว่าตี้เขาอะไม่ได้ส่งเงินให้ hunter เลย
อ๋อนั่นแหละเขาไม่ยอมจ่ายภาษีก็เป็นอย่างนี้แหละ
อืม
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง stardewtoon ด้วยนะ และแจ้งข่าวนะคะ ตอนนี้คิวย้ายไป stream ใน Facebook Fanpage เต็มตัวแล้วนะ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยล่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบาย